ในการตรวจแลบเนี่ย ทุกครั้ง ที่ ผู้รับบริการมักจะถามมาตลอดก็คือเรื่องของความรวดเร็ว ในการ รายงานผล ในช่วงแรกๆเราก็มีการรายงานผลโดยใช้กระดาษนะครับพอตรวจเสร็จเราก็ บันทึก ผลแล้วก็ส่งไปไม่ว่าจะส่งทางอีเมล นะครับหรือส่งทางอะไรก็ได้ที่เป็นช่องทางในการสื่อสารกันระหว่างห้องแลบ กับคนส่งในระดับพื้นที่เข้ามานะครับ พอท่านผู้อำนวยการนะครับท่าน ได้เข้ามานะครับ เป็นผู้อำนวยการที่สคร.4เนี่ย ท่านก็ได้นำเอาระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรายงานผลได้อย่างรวดเร็วนั่นก็คือเรื่องของระบบ ICN TRACKING นะครับระบบนี้จะเป็นระบบที่จะเริ่มต้นตั้งแต่การลงทะเบียน นะครับการลงทะเบียนจนถึงการตรวจในห้องปฏิบัติการซึ่งข้อมูลจากการลงทะเบียนจนถึงห้องปฏิบัติการ แม้กระทั่งในเครื่องตรวจเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงติดต่อกันได้ นะครับแล้วก็สามารถรายงานผลกลับมายัง กลุ่มของผู้ที่ส่งตัวอย่างเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลก็ตามไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดๆก็ตามที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยส่งเข้ามาอันนี้ก็ถือว่าเป็น ที่แรกๆของเขตเราก็คือเรามาทำที่จังหวัดอ่างทองในกรณีของการเกิดการระบาดในสนามชนไก่ที่จังหวัดอ่างทองตอนนี้ทำให้เราเนี่ยขยายผล ไปในทุกๆจังหวัดนะครับทุกๆพื้นที่นะครับที่มีการเก็บตัวอย่างส่งตรวจ โดยการใช้ระบบ ICN TRACKING เนี่ยเข้าไป นะครับเพื่อจะทำให้ระบบเนี่ยรันได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รายงานผลได้ทันทีหลังจากที่ผล แลบออกแล้วนะครับ
แล้วเราก็เชื่อมระบบ ICN กับระบบการตอบผลแลบเรา โดยใช้บาร์โค้ดนะคะเป็นตัวยิงบาร์โค้ดเสร็จผลมันจะขึ้นไปในระบบ ICN โดยอัตโนมัติ ในปัจจุบันนี้ถามว่าระบบ มันดีขึ้นไหมมันก็เร็วขึ้น แต่มันไม่ได้ใช้ทุกที่ บางที่เราก็ยังต้องตอบผล manual อยู่
คุณหมออเนกได้เข้ามาเยี่ยมชมนะตอนนั้นคุณหมอก็ มีการวางแผนใช้โปรแกรม ICN TRACKING เข้ามาค่ะแล้วก็มาช่วยกัน ตอนนั้นนะก็คือทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะแล้วก็ ผู้ช่วยเนี่ยสามารถคีย์ข้อมูลได้เยอะขึ้นไม่ใช่ว่ามีเฉพาะแซดคนเดียวนะคะทำให้งานเนี่ยลื่นไหลมากขึ้นแล้วก็ด้วยระบบต่างๆที่อาจารย์มาวางไว้เนี่ยเช่นสติกเกอร์แปะคิ้วแปะอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าการ รายงานผลเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น